นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงมาตรการเตรียมรับมือการขึ้นกำแพงภาษีของสหรัฐอเมริกากับประเทศต่างๆทั่วโลกว่าคณะทำงานด้านนโยบายการค้าของสหรัฐที่เราตั้งขึ้นเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาเตรียมพร้อมที่จะรับมือเรื่องนี้อยู่แล้วส่วนรายละเอียดวันนี้จะมีการพูดคุยกับคณะกรรมการร่วมภาคเอกชนสามสถาบันหรือกกร.ซึ่งมีการดูด้วยกันหลายฝ่ายในเรื่องของพาณิชย์ก็จะมีปลัดกระทรวงพาณิชย์มาร่วมพูดคุยซึ่งทุกภาคส่วนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเรามีตัวแทนมาหมดและคุยกันหมดในส่วนของแผนการรับมือนั้นมีแน่แต่หากเราจะมีการเจรจาอะไรกับใครก็ไม่สามารถบอกรายละเอียดได้ทั้งหมดพันตำรวจเอกสัญญาอุบลวิรัตนาผู้กำกับสน.ประชาชื่นเปิดเผยถึงความคืบหน้าการสอบสวนคดีการเสียชีวิตของพันตำรวจเอกกิติสันอุทนผลหรืออดีตผู้กำกับโจ้ว่าขณะนี้อยู่ในระหว่างการสอบปากคำผู้คุมขังแดนห้าซึ่งการสอบปากคำทุกครั้งจะต้องมีอัยการร่วมสอบปากคำด้วยที่ผ่านมาได้ทำการสอบปากคำเจ้าหน้าที่ผู้คุมไปแล้วกว่าห้าปากผู้ต้องขังห้องข้างๆอีก สามถึงสี่ ปากคาดว่าจะรู้ผลการสอบอีกไม่นานเพราะต้องรอผลจากสำนักงานพิสูจน์หลักฐานหรือพอทอสำหรับการตรวจสอบกล้องวงจรปิดตอนนี้ได้เซิร์ฟเวอร์มาแล้วอยู่ระหว่างการรอผลการพิสูจน์จากพอทอเพื่อตรวจสอบว่ามีการตัดต่อภาพหรือไม่และจะทราบผลโดยใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์ส่วนการจำลองเหตุการณ์การเสียชีวิตของอดีตผู้กำกับโจ้คาดว่าจะมีขึ้นในระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด มีนาคมนี้ส่วนเรื่องหลักฐานเสื้อของอดีตผู้กำกับโจ้จากการตรวจสอบในห้องขังพบเสื้อจำนวนสองตัววางพับอยู่รวมถึงกางเกงซึ่งอยู่ระหว่างการพิจารณาเพราะภาพจากกล้องวงจรปิดพบอดีตผู้กำกับโจ้สวมใส่ในขณะที่เข้าไปในห้องขังแต่ตอนเสียชีวิตกลับไม่ได้สวมเสื้อสำหรับเรื่องไฟล์เสียงในวันเยี่ยมญาติขณะนี้อยู่ในระหว่างที่เจ้าหน้าที่พอทอตรวจสอบถอดเทปวิเคราะห์พฤติกรรมเพื่อหาสาเหตุ จากกรณีที่คิมแซลนนักแสดงสาวชาวเกาหลีใต้วัย ยี่สิบสี่ ปีเสียชีวิตภายในบ้านพักด้านซงดงกูกรุงโซลเกาหลีใต้เมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาต่อมาคนในครอบครัวซึ่งถูกระบุว่าเป็นป้าของคิมแซลนได้ออกมาเปิดเผยผ่านช่อง YouTube ของอดีตนักข่าวชาวเกาหลีโดยระบุว่าตอนคิมแซลนอายุเพียง สิบห้า ปีเธอได้คบหากับคิมซูฮยอนพระเอกหนุ่มชาวเกาหลีใต้ซึ่งในขณะนั้นคิมซูฮยอนอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีและตลอดหลายวันที่ผ่านมามีการเปิดเผยข้อมูลเพื่อตอกย้ำว่าคิมแซลอนเคยคบหากับคิมซูฮยอนจริงทำให้ฝ่ายชายถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักล่าสุดวันนี้ทางค่ายต้นสังกัดของคิมซูฮยอนออกแถลงการถึงเรื่องดังกล่าวว่าประเด็นต่างๆที่มีการพาดพิงถึงคิมซูฮยอนไม่เป็นความจริงและในสัปดาห์หน้าจะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการพร้อมนำหลักฐานข้อเท็จจริงทั้งหมดมาเปิดเผย สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน ผู้นำรัสเซียเดินทางเยือนภูมิภาคเคิร์สโดยไม่มีการแจ้งล่วงหน้าเมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่น ซึ่งภูมิภาคดังกล่าวเป็นสมรภูมิรบที่ทหารยูเครนบุกเข้ามายึดดินแดนตั้งแต่เดือนสิงหาคมปีที่แล้ว โดยประธานาธิบดีปูตินได้พบปะกับบรรดาผู้บัญชาการเหล่าทัพของรัสเซียในภูมิภาคเคิร์สโดยผู้นำรัสเซียได้แสดงความพึงพอใจต่อกรณีที่ทหารรัสเซียสามารถยึดดินแดนคืนมาจากทหารยูเครนได้ถึง ยี่สิบสี่ แห่งภายในระยะเวลาเพียง ห้า วัน